สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกัน อีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เป็นเงาเลย เป็นเงาเลย สองบน จับคู่กันเนาะ ประจำวันที่หนึ่งทับสี่ ทับหกแปด จะย้อนดูที่ ย้อนดูที่ แปดสี่เจ็ดเนาะ แปดสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ด ตั้งไว้ที่ห้าศูนย์ เบอร์โทร เราจะใช้หลักร้อยสองครั้ง หลักสิบเนาะ ร้อยสองครั้ง ร้อยคูณสองหนึ่งสอง สิบล่างบวกสี่คงที่ ที่มานี่ เราใช้หมื่น หมื่นหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งบวกสามคงที่ ก็คือ เห็นหลักร้อย เลขหกคู่ชุดหกคู่ชุดเราจะเอาที่ สามสามเป็นหก สามสามเป็นหก บวกห้า สามสามเป็นหกบวกห้าบวกสี่คงที่ สี่บวกเจ็ดบวกสาม หกบวกสี่เป็นสิบเหลือห้า ห้าหก เก้า ห้าหกบวกหนึ่งบวกหกบวกสาม บวกหนึ่งบวกสามนะคะ บวกหนึ่ง บวกสาม เจ็ดเป็นสิบได้สี่ สี่ห้า จับคู่กันก็คือห้า ห้าสี่ ห้าห้า หกสี่ หกห้า เก้าสี่ เก้าห้า จบเรียบร้อยเลยออกไปที่เก้าสี่ สี่แต้ม เลขออกไปที่เก้าสี่ เอาหลักร้อยสูตรใหม่สูตรเก่ามัน เอาหลักร้อยสูตรใหม่สูตรเก่ามัน มันไม่เข้า สูตรใหม่ก็แสน คือแปด แสนคือแปด แสนคือแปดสิบ ร้อยบน แปด ร้อยบนคือสาม หน่วยบนคือเจ็ด หน่วยล่างคือศูนย์ สิบได้แปด เก้าศูนย์ แม่ได้แปด แปดเก้าเอาสองตัว เอาสองหางเนาะ เลขที่ออกก็คือแปด เก้าสี่ เก้าเก้าสี่เอาสองหางหลักร้อยใหม่ หลักร้อยใหม่ เอาหลักร้อยใหม่ เลขออกไปที่แปดเก้าสี่ เข้าที่แปด โอ้ยปากกากระหมดหมดไว้ขนาด ต่อมาเลขที่ออกก็คือแปดหนึ่งแปดแปดอ๋อ ว่าโอ้ แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ ล่างไปที่ห้าสี่ น้อยให้อยู่ ปากกาไปเขียนบอกว่า เราใช้หลักร้อยสองครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะคะ บวกสี่คงที่ตามด้วยสี่ หมื่น บวกสามคงที่เหมือนกัน หาตัวบวกไม่ได้เอาคงที่นี่แหละ <laughs> หาตัวบวกไม่เจอ ก็คือ แปดสองสิบหก บวกห้าบวกสี่ หนึ่ง บวกแปดบวกสาม เท่ากับ สี่หกเป็นสิบได้ห้าเหมือนเดิมห้าหกเก้า บวกหนึ่งบวกสอง บวกหนึ่งบวกสามเป็นเก้า แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่ง เท่ากับสาม บวกหนึ่งคงที่ สี่ก็บวกหนึ่ง จับคู่กันก็ได้มาที่ห้า ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม เก้าสอง เก้าสามหกคู่ชุดตรง หกคู่ชุดตรงสูตรนี้ แต่พอไปชนตอนสรุปมันไม่ไม่สนมันมีสูตรเดียวเนาะ มันชนที่ตัวเดียว <laughs> หลักร้อยของเราก็ใช้ แสนหนึ่งครั้ง คือ คือแปด หลักร้อย ร้อยบน แปดตัวนี้แปดตัวนี้ บวกแปด หน่วยบนอีกบวกสี่ หน่วยล่างคือสี่ บวกสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดได้สี่ สี่บวกเป็นหนึ่งเต็มได้ห้า สองหาง ก็คือสี่ สี่หกสาม ห้าหกสามนี่นะคะ เรียกไปที่ หกสาม ห้าหกสาม มันมีอีกสูตรหนึ่งมันเป็นตัวกลับมันได้โต๊ด เลยไม่เอาลง เดี๋ยวจะเอาลงอยู่มันได้โต๊ดสูตรนั้น ได้โต๊ดเลย เพราะมันมาห้าสาม เราไม่ได้ค่อยสนใจมันหรอก ลงแล้วก็เลี้ยวไปสู่ที่คลิปที่สอง อี พี ที่สองเลยตัวนี้ ถ้าใครไม่ลืมก็จะถูกอยู่ดอก แต่สูตรที่หนึ่งลงที่แรกนะไม่เคยผิดเด้ยังไม่เคยผิดสักทีแต่มันเป็นตัวกลับมั่ง ตรงมั่งอยู่อย่างนี้นะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าหก สาม ต่อมาเลขที่ออกก็คือยังไม่ออก <laughs> ล่างไปที่ สามสองนะคะ ใช้ร้อยสองครั้งสิบล่างบวกสี่คงที่เหมือนเดิม หมื่น บวกพัน บวกสามคงที่ ก็คือ ห้าเป็นศูนย์ บวกสาม บวกสี่คงที่ ห้า บวกเจ็ด บวกสาม เท่ากับ สี่เป็นเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดได้หนึ่ง บวกหนึ่งบวกสามนะคะ สิบ ห้า ได้ห้า หก บวกหนึ่งนะคะบวกหนึ่งเป็นหกจับคู่กันก็คือ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหก หนึ่งห้า หนึ่งหกไม่ถึงศูนย์เลย <laughs> มันจะมาศูนย์ห้าไหมนี่ แต่ก็ชอบศูนย์ห้าเหมือนกันสูตรคลิปที่แรก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะหลักร้อยก็คือ เจ็ด ห้า สาม สอง เท่ากับ เป็นห้าเป็นสิบได้เจ็ด เจ็ดกับแปดนะคะชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ก็คือเจ็ด ห้าแปดจับตัวนี้นะคะเจ็ดแปดห้าเลย โอ้ย เอากลับก็กลับ เจ็ด แปดห้า แปด แปดห้า แปดห้าแปด <laughs> กลับให้ด้วย กลับให้ด้วยเรียบร้อย <laughs> ไม่เขียนผิดเลยครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ คิดว่า เอาไปที่ห้านะคะ ที่แปดห้าเจ็ดห้าก็ชอบ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นแต่เน้นให้ตัวนี้ ซื้อได้ทุกตัวนะคะหกหางเอง มันไปชนกับ สูตรที่แรกอยู่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือนดูคำเตือน เต็มไว้ก่อนชอบตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้มาก ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า